ครับวันนี้วันหยุดอีกวันหนึ่งครับผม ทำงานที่ใหม่นี่รู้สึกสบายขึ้นหน่อยครับทำ สามวันหยุดสี่วันทำสี่วันหยุดสามวัน ก็วันนี้อากาศร้อนนะข้างในบ้านมานั่ง เล่นข้างนอกนะครับ ขออนุญาตพี่น้อยนะครับวันนี้เอาเพลงพี่น้อยมานั่งเล่นนะครับ พี่น้อย อัจฉริยะนะครับนายศิละศิละประกรณ์หรือว่าพี่น้อยคนบ้านปงใหม่ อำเภอภูซาง นะครับมาก่อนก็บ้านพี่เมืองน้องติดติดกับบ้านผมนะครับอยู่เชียงคำ วันนี้มา เล่นครับ สนุกสนานพักผ่อนตามภาษาวัยรุ่นครับไม่มีอะไรทำ คนโสดก็อย่างนี้ครับสบายครับ ก็ไปเรื่อยครับชีวิตตามสไตล์วัยรุ่นไม่มีอะไรทำ เล่นกีตาร์ก็แก็บไปอย่างนั้นแหละครับไม่เป็นอะไรพวก เมื่อก่อนครับเล่นบ่อยแต่ตอนนี้ไม่นานๆนี้ได้จับ จับคอร์ดก็ไม่คล่องละ ขออภัยนะครับถ้าเล่นไม่เพราะหรือ เล่นไม่ตรงคอร์ดอะไรก็อย่าว่ากันนะครับ มือใหม่ครับหัดขับ แต่อยากจะร้องครับ สาวเจียงไฮ้ยังมาใจหายกับอายแต่ว่า หูก็ว่าคนคอยท่าเสียงน้ำตาไปแล้วเท่าใด บอกเกิดของตาว่ากำสัญญาที่ผูกมัดใจ มันกลายเป็นเชือกมัดควายก็คือตัวอายที่ยังมั่นคง สาวเจียงไฮ้นางงามบ่ได้ใจดำแต่ว่า โยอายปันหมูปันหมา ทำเจตนา ก็ทีบหัวส่ง ความหักขี้เมียงใจเงินไอเสียงจนปอหมดทง แล้วก็ลืมข้อตกลงว่าจะมั่นคงไปจนวันตาย กลายเป็นขี้ จูน้ำลายปูหลอกคนฮักจริง ที่แต่น้องมันเป็นปิงในคาบแม่ยิงมาหลอกพ่อใจ ย สูบอายจนผอมแต่อายก็ยอมย้อนหักหมดใจ หมดตัวเหลือแต่กับไฟ เอาไว้ที่หลัวเผาครัวคนงาม สาวเจียงไฮ้รักหนีอ้ายไป กับบ่าวเกาหลี ได้ข่าวว่าไปหลายปีหวังว่าได้ดี อยู่ที่กังนำ สองปีผ่านไปปฏิเจียงใหม่บ่ตักสักกำยังมาใจจืดใจดำบ่เอาแหมซ้ำเด้อสาวเจียงไฮ้ ยังมาใจจืดใจดำถ้าปะแหมกำระวังเน้อสาวเจียงไฮ้ สักรอบครับสักรอบครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับชาวรวมพลทุกท่านนะครับ วันนี้ง่อมครับ มานั่งอากาศข้างนอกลมเย็นเย็นครับสบายใต้ต้นไม้ใหญ่ณภาคกลางของสหรัฐอเมริกาครับแคนซัส หรือเมืองซาเลนานั่นเอง ขออนุญาตพี่น้อยอีกครั้งนะครับเพลงนี้พี่น้อยร้องไว้ไพเราะเพราะเพลงแต่ผมมาร้องอาจจะไม่เพราะนะพี่น้อยอย่าว่ากันนะครับเด้อ สาวเจียงไฮ้ยังมาใจหายกับอายแต่ว่า หูก็ว่าคนคอยท่าเสียงน้ำตาไปแล้วเท่าใด บอกเกิดพ้องกาว่ากำสัญญาที่ผูกมัดใจ มันเป็นดังเชือกมัดควายที่คือตัวอายที่ยังมั่นคง สาวเจียงไฮ้นางงามบ่ได้ใจดำแต่ว่า จูอายปันหมูปันหมาสมเจตนาก็ทีบหัวส่ง ความหักขี้เมียงจูเงินไอเสียงจนปอหมดทง แล้วก็ลืมข้อตกลงว่าจะมั่นคงไปจนวันตาย กลายเป็นขี้จูผู้น้ำลายปูหลอกคนหักจริง ที่แต่น้องมันเป็นปิงในคาบแม่ยิงมาหลอกพ่อใจ สูบอายจนผอมแต่อายก็ยอมย้อนหักหมดใจ หมดตัวเหลือแต่กับไฟ เอาไว้ที่หลัวเผาครัวคน งาม สาวเจียงไฮ้รักหนีอายไปกับบ่าวเกาหลี ได้ข่าวว่าไปหลายปีหวังว่าได้ดี อยู่ที่กังนำ สองปีผ่านไปพัดที่เชียงใหม่ บ่ทักสักกำยังมาใจจืดใจดำบ่เอาแหมซ้ำและสาวเชียงฮาย
สาวอะไรสาวเจียงฮาย
สาวเจียงไฮ้ครับ วันหลังจะแต่งให้พี่น้อยเพลงแต่งสาวเชียงคำบ้างครับ สาวเชียงคำ น้องสาวคนงามเจ้าอยู่บ้านที่ไหน ถิ่นเชียงคำเมืองวิไลเจ้าอยู่ที่ไหนตั้งใดบอกมา อ้ายจะไปช่วยหาคนงามนั่นนา ตัวกูถิ่นกูท่า ดงพนาอ้ายก็จะไป อ้ายป้าน้องมาที่หาแยกธนาคาร สุดใจดีเสียงหัน อยู่เชียงบานก็ว่าจะได้ น้ำแบนแม่ตำไม้จะจำไปหาสมัย กะว่าอยู่ห้วยไฟบ้านร้องจะไกลหรือในตรงติ้ว
อ่ะพรุ่งนี้มันนัดกี่โมงวะ ฮะ มันนัดทำรอกี่โมง
ประมาณแปดเก้าโมงแล้ว เดี๋ยววันหลังนะครับจะแต่งเพลงเวอร์ชั่นสาวเจียงคำใหม่จะมาร้องนะครับ แต่งได้ท่อนหนึ่งแล้วนะครับที่บอกว่า น้องสาวคนงามเจ้าอยู่ที่ไหนแต่นะเกษตรสมบูรณ์นั่นกาโจโกหอยสาบอกอ้ายสกำ ไอ้ถามน้องนา น้องนางคงไม่ใจดำช่วยบอกอาทีเถิดแม่งามคำอย่าใจดำเลยน้องคนดี โอเคครับวันนี้ น่าจะได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป บ้านเพื่อนแป๊บหนึ่งเอาไว้วันหลังครับมีโอกาสหรือเล่นกีตาร์ให้มัน ไพเราะเพราะพริ้งมากกว่านี้ครับไม่อยากโพสครับอายเขา จับลืมไม่หมดแล้วครับคอร์ดไม่ได้จับนานหลายปีของบกินหูเน่าของบะเล่าหูลืมครับ สวัสดีครับ